สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Noriko Channel กับ nutnoriko ค่ะ วันนี้นัทมีเกมใหม่นะคะ มาฝากซึ่งเป็นเกมมือถือค่ะ กับเกม RED Clash of Heroes นะคะ หรือวีรบุรุษประจัญบานค่ะ ซึ่งผู้ให้บริการนะคะก็คือ Onplay ค่ะ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ เป็นเกมแนว 3D Action RPG นะคะ โดยธีมของมันจะมีตัวละครจากนิยายจีนพวกไซอิ๋วแล้วก็ตำนานสามก๊กค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ใช้ Android สามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่าน Google Play ค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ iOS นะคะ ต้องรอไปก่อนนะ คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ค่ะ รายละเอียดอื่นๆ หรือข้อมูลตัวเกม ลิงก์ดาวน์โหลดยังไง เดี๋ยวนัทขออนุญาตแปะไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะคะ เอาล่ะ นี่อยู่ตรงหน้าล็อกอินนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นให้ดูเลยว่ามีความสวยงามและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมี 2 เซิร์ฟเวอร์ค่ะ ก็คือชี่และโอมิกนะอ่านไม่ค่อยออกนะ โอเค เข้าเซิร์ฟเวอร์ที่2ละกัน ไป้าย โอ้ในหน้านี้นะคะ อยู่ในหน้าสร้างตัวละครค่ะ ตอนนี้มีตัวละครให้เลือกเยอะมากเลย มีตั้ง 12 ตัวนะคะ นัทอาจจะไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้นิยายจีนสักเท่าไหร่อาจจะอธิบายได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนละกัน ตรงนี้ค่ะที่เห็นอยู่คือกวนอูค่ะ เป็นฝ่ายป้องกันนะ แล้วก็นี่เป็นโจโฉฝ่ายสนับสนุน และคนนี้เป็นเตียวหุยค่ะฝ่ายโจมตี ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่านัทเลือกที่นัทชอบนะ นัทชอบเตียวหุยอ่ะ ดูแบบ ถึกๆเท่ๆ ชาวร็อกชาวร็อก โอเคนะตั้งชื่อก่อนนะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเลื่อนจอแป๊บหนึ่ง โน นิ โก ซี H ไป Start Adventure อะไปลุยกันเลย รอแป๊บหนึ่งดาวน์โหลดอยู่นะ มาแล้วค่ะ โอ้ เป็น ตัวละครน่ารักนะ ดูแบบว่าสวยงามสวยงาม ดูจีนจีนแต่น่ารักดี เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปพบตั๋งโต๊ะนะคะ ถ้าฆ่าตั๋งโต๊ะได้ก็ฆ่าไปเลย เพื่อความสงบสุขของแผ่นดินค่ะ เดินไปข้างหน้าเขาบอกเดินไปข้างหน้า เดิน เดินสิ เออค่ะ ขอย้ายแป๊บหนึ่ง โอเค แตะเพื่อเดินไปข้างหน้า อ่ะ แตะแล้วเดิน มันกองทหารนี่ ไม่ง่ายอย่างที่คิดแฮะ กดโจมตี โอ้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  skill อลังอีกแล้ว สวยสวยกดเริ่มนะคะ เริ่มรู้สึกจะเป็นการเดินแบบ auto นะ โอ้ปีศาจตัวเบลอเลยนะเกลียดน่ากลัว ฆ่ามัน ศัตรูกำลังมา ฆ่ามันก่อน และเพื่อนๆสามารถติ๊กถูกนะคะ ตรงทักษะอัตโนมัติได้หรือเปล่า ทำไมติ๊กไม่ได้ล่ะ ช่างมัน ข้าจะจัดการมันเอง จิ้ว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  จิ้วจิ้วตายซะเถอะ ย่าโอ้โห เวอร์วัง ใช้ได้ สวย ข้าตายที่นี่ไม่ได้นะ และก็วาร์ปจบกันไปแล้วค่ะกับการ tutorial เบื้องต้นนะคะ และตอนนี้เรามาอยู่หน้าหลักของเกมค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้า UI มีเยอะมากๆ เยอะจริงๆ ทั้งซ้ายขวาบนล่างนะคะ โอเค เขาบอกว่าให้เราไปผจญภัยต่อค่ะ ไปลุยกันต่อเลย กดเข้าไป ยุทธศาสตร์อะไรสักอย่าง <laughs> ยุทธศาสตร์หลงจง ลุยเลย อ่ะ ลุยก็ลุย โอ้มีแค่2ตัวเองอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย มีเตียวหุยกับไซอิ๋วนะคะ เดินไป มีแค่2ตัวเอง ตี ตี ต่อไปข้างหน้า เพื่อนๆนะคะสามารถกดติ๊กถูกที่ทักษะอัตโนมัติได้นะคะ เพื่อเป็นการโจมตีอัตโนมัติเลย เหมือน auto skill นั่นแหละค่ะ ไปต่อ เจอกับใครก็ไม่รู้ผู้หญิงหน้าตาน่ารัก อุ้ยจ้า โย ตีต่อไปเรื่อยๆ ชนะอีกแล้ว 3 ดาว ง่ายๆ ได้รับเงินและเหรียญอะไรไม่รู้ ต่อไป เขาบอกให้กลับไปที่เมืองนะคะ ได้กลับไปที่เมือง และก็เขาก็แนะนำนะคะ ให้เรารับรางวัลค่ะ เป็นรางวัลล็อกอินนั่นเอง วันที่1ก็จะได้ตัวอะไรไม่รู้ผู้ชายใส่หมวกแดงๆ รับแล้วนะคะ ป้ายต่อ รับอีกรอบหนึ่ง ล็อกอิน 7 วันจะได้ของรางวัลอีก รับอีก ของฟรีเราชอบ กดย้อนกลับ ต่อมา ที่เลเวลนะคะ level up เขาจะสอนเพิ่มเลเวลตัวละครนะคะ โดยการเรากดปุ่ม up level ก็เวล2แล้วค่ะ ย้อนกลับไป อันนี้จะเป็นภารกิจนะคะ เราจะได้รางวัลหลังจากทำภารกิจเสร็จแล้ว กดรับรางวัล เลเวล ทำไมเลเวล5แล้วล่ะ เร็วจัง เลเวลโดดโดด จากเมื่อกี้เลเวล2อะกลายเป็นเลเวล5แล้ว เออ ดีจัง เลเวลเร็วเร็ว กลับไป อ๋อ ตรงนี้นะคะ ข้างล่างทางด้านซ้ายจะเขียนว่าเสี่ยงดวงก็คือกาชาปองนั่นเองค่ะ ก็จะมีกาชาปองปกติกับกาชาปองขั้นสูงปกติ ก็คือ เดี๋ยวนะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นกาชาปองขั้นสูงค่ะ ลองกดตามเขาไปก่อน เขาบอกว่า 1 ครั้งใช้ 300 เพชรนะ แต่ตังค์ไม่พอกดยังไงล่ะเนี่ย น่าจะฟรีนะคะ ครั้งแรกลองดูก่อน และตื้อป้อยไก่ อีหมูอุดอุด ยินดี ยินดีก็ได้ โอเครับก็รับ <laughs> ซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ กาชาปอง แต่เป็นกาชาปองในระดับที่อ่อนกว่านะคะ กด1ครั้ง แต่ตัวอะไรวะ และตัวหัวโล้นเหมือน อยู่ในไซอิ๋วแต่จำชื่อไม่ได้นะคะ ช่างมันเถอะ ปิดไป กดกลับ ต่อไปกดตามเขาไปเลยนะคะ กดที่กล่องค่ะ แล้วเขาก็ให้ผสมชิ้นส่วนซัวเจ๋งนะคะ ผสม แล้วจะได้ซัวเจ๋งหรือเปล่า นั่นไง ได้ซัวเจ๋งมาค่ะ เป็นเพื่อนร่วมทีมของเรานั่นเอง ตอนนี้เรามีเพื่อนนะคะในทีมถึง4คนแล้วค่ะ เรามาจัดทีมกันดีกว่า ตอนนี้นัทมีเตียวหุย ซึง ซุนหงอคง ตือป่วยไก่ แล้วก็ซัวเจ๋งค่ะ ซัวเจ๋งเนาะ นี่ แล้วก็ลากเขาลงมา 4คนแล้วไปลุยภารกิจกันดีกว่า ภารกิจที่2 เริ่ม ไป บุก ชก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  จอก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  โอ้ เงินทองเพชรเพิดหล่นกระจายเลย นี่ถ้ามี พระถังซัมจั๋งนี่ครบขบวนการไซอิ๋วเลยนะ นี่มีถึง3ตัวด้วยกันแล้วนะเนี่ย มีทั้งตือโป๊ยไก่ซัวเจ๋งแล้วก็ ซุนหงอคงนะ มีพระถังซัมจั๋งนี่ครบเลยอะ <laughs> ชนะอีกแล้วค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดี ง่ายมากๆ เขาบอกว่าเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะคะ กดที่ตัวละคร และใส่เหมือนจะเป็นรูนนะคะ กดที่ตัวละครตัวนี้ แล้วก็กดบวก เนี่ยค่ะ มันน่าจะเป็นรูน แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้ว ก็จะเพิ่มพวกพลัง HP พลัง MP มากขึ้นนั่นเองค่ะ เขาบอกให้เราไปผจญภัย ผจญภัยอีกรอบแล้วกัน รอบสุดท้ายแล้ว ไป เริ่ม ชาเพื่อ ลุย บุก <laughs> ซื้อป้วยไก่น่ารักจัง เดินแล้วพุงเด้งๆ อุ้ยสวย ผู้หญิงคนนี้สวยๆ ชื่อหัวหน้าหวงเย่อิงนะ สาวสวยคนนี้ชื่อหวงเย่อิง ตีมัน อย่าหลงคารมนาง ตายซะแล้ว ชนะ เลเวล 6 แล้วค่ะ กลับมาสู่หน้าหลักอีกครั้งค่ะ เขาให้เรา เพิ่มอีกแล้วอ่ะ เพิ่ม เราสามารถอัพเขานะคะ ด้วยการใช้เหมือนลูกท้อนะคะ อัพเขาให้เป็น รู้สึกจะเป็น4ดาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ลองกดดูแล้วกัน เผื่อจะได้เป็น4ดาว จะได้เก่งๆมั่ง เป็นการเพิ่มสแตทของเขานั่นเองค่ะ โอเค เหมือนลูกท้อค่ะ เม็ดแดงๆครบ ตามจำนวนที่กำหนดก็สามารถอัพตัวละครได้นะ เพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งและแก่กล้ามากขึ้นนั่นเอง ไป ต่อ มีอะไรให้นัดเล่นได้มั่ง ดูซิ ไหนลองไปล่าบอสซิ ส่วนนี้จะใช้งานได้เมื่อมีเลเวล 11 แปลว่าเลเวลไม่ถึงอดเล่นนะจ๊ะ ไปยังเมือง ท่านต้องการไปยังเมืองหรือไม่ ลองไปดูดีคะว่าเมืองมีอะไรให้เล่น เฮ้ย อุ๊ย แล้วเจอใครไม่รู้ค่ะ เวล 7 น่ารักจัง เขาเดินตามด้วย มีคนคุยกันนะคะว่าเกมนี้เปิดนานยังคะ คือไม่ได้คุยกับเรานะคะ เขาเหมือนเขาพูดคนเดียว พูดแบบประกาศเฉยๆอะไรอย่างงี้ เดินไหนเดินทัวร์รอบเมืองสิ ยังไม่กลับ ยังไม่กลับไปน่ารัก เดินเดินเดินไปก่อน เดินตามเข้าไป เดิน คือเอาจริงๆนะมันเดินได้ทั่วแมปแล้วสามารถแบบหากันเจอได้ด้วยอะคือมีคนอื่นมาเจอกันในเมืองได้ด้วยนะคะ เดินมาสักพักล่ะเรากลับไปที่หน้าหลักกันดีกว่า กลับไปที่หน้าหลักยืนยัน เอาละค่ะ แล้วตอนนี้เรากลับมาที่หน้าหลักของเกมแล้วนะคะ มีโหมดหรือมีฟีเจอร์อะไรให้น่าเล่นบ้างเดี๋ยวนะ ขอลองกดมั่วๆดูก่อนนะ dungeon นะคะ มี dungeon รายวันด้วย โอโม ลองเล่นดีกว่า จันทร์พุธศุกร์ ไป โอ้บอสตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ อ๋อโดนตี2ทีก็ตายแล้วไม่รอด ไม่ไหวนะคะ ว่าแย่จัง สุดท้ายนะฝากด้วยนะคะกับเกม RED Clash of Heroes ค่ะ หรือวีรบุรุษประจัญบานค่ะ เกมนี้ภาพสวยนะแล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดๆเพียบเลยค่ะสำหรับใครที่อยากเล่นลองเลยจ้ารับรองไม่ผิดหวัง เอาละค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่สำคัญเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ Noriko Channel ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย See ya!